สวัสดี เอฟ ซี สวนลุงล้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่สวนพี่ต๋องนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ก็พี่ต๋องนี่เมื่อสองปีที่แล้วเคยไปหาผมที่สวนนะครับ ไปตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นประธานบริษัทนะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ <laughs> ก็มารู้ทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อต้นพันธุ์นะครับ ไปซื้อต้นพันธุ์จากสวนลุงล้านแล้วก็มาปลูกนะครับ ถามพี่ต๋องว่าพี่ต๋องปลูกได้กี่ปีแล้วครับ
สองปีครับสองปี
สองปีแล้วปีแรกนี่มันสถานการณ์เป็นยังไงครับ ได้ขายไหม
ปีแรก ได้ขายเลยนะของผมอ่ะปีแรกว่าผม
ได้ขายเลย
ผมไปซื้อต้นพันธุ์ประมาณต้นเมษา
ครับ
แล้วมันก็ครบอายุมันมาดีอ่ะเจ็ดแปดเดือนก็ได้ขายเลยปีแรก
ได้ขาย
ได้ขายเลย
แล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ปัญหาโรคพืชทั่วไปโรคพืชทั่วไปโรคชราแมงวันทอง
เพืชทั่วไป แล้วไปขายที่ไหนครับ
เพลี้ย เอาเฉพาะในชุมชนนี้ก็ ขายสบายแล้วในชุมชน
ขายสบาย ทำไมทำไม ผมขี่รถผ่านเส้นไอ เส้นเขาปักมาเนี่ยเส้นทับลาน มันก็มีพุทรานมสดนะแถวนี้มันเป็นถิ่นพุทรานมสดทำไมพี่ต๋องเลือกปลูกพุทราไต้หวัน
ผมว่าความแปลกใหม่นะ พวกนั้นมัน มันรสชาติมันสู้ไต้หวันไม่ได้สู้สู้อันนี้ไม่ได้เพราะผมกินมาเยอะแล้วพุทรานมสดเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ารสชาติสู้ไม่ได้ความฉ่ำอ่ะมันมีความฉ่ำ ก็มีความหวานนะ กรอบด้วย
หวานกรอบครบ
ครบอ่ะครบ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 เรื่องของพุทราถ้าเราดูแลมันดีนะ
ครับ
ถ้าเราดูแลดูแลดีนี่ก็รสชาติไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวมาเอง
ปีนี้เป็นปีที่สอง
ปีที่สองแล้ว
เก็บเก็บขายได้กี่รอบแล้วครับนี่
ถ้าขายจริงๆก็สองรอบแล้วครับเนี่ย
ขายสองรอบแล้วนะครับ ทีนี้มีกี่ต้นครับตรงนี้เนี่ยครับ
ตรงนี้มีสี่สิบต้น
สี่สิบต้น แล้วขยายเพิ่มอีกกี่ต้นครับ
ได้ ขยายประมาณเจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบต้น โอ้โห นี่นะครับ ก็ ตอนนั้นนี่ไปเมื่อสองปีที่แล้วไปที่สวนลุงล้านนะครับ ไปชิมนะครับ ชิมเสร็จก็ตัดสินใจปลูกเลยนะครับ
ปลูกเลย
แล้วก็ พอปลูกก็มีแต่ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ห่วงเรื่องตลาดเลยนะครับ เพราะว่าบางคนจะปลูกเนี่ย เอ้ยตลาดยังไงอะไรยังไงเนี่ยจะกังวลไปหมดเลยนะครับ แต่พี่ต๋องนี่ไม่กลัวเลยนะครับ ปลูกก่อนแล้วตอนนี้ก็แทบไม่พอขายนะครับ
ทำ ทำให้มันมีคุณภาพอ่ะมันก็มันก็เหมือนผลไม้อย่างอื่นนั่นแหละมันมีคุณภาพมันก็
ครับ อืม
ต้องมีคนกินอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราทำ ของมันไม่มีคุณภาพก็
หลักๆนี่พันเป็นพันธุ์อะไรครับพี่ต๋อง
เบอร์สิบสามเลยหิมะขาวเลย
เบอร์สิบสาม แล้วได้ใช้พุทราห้าสิบผสมเกสรไหมครับ
ใช้นี่ใช้ใช้ต้องใช้ต้องใช้นะก็ดูจากปริมาณถุงที่ห่อแล้วกัน
อืม <laughs> ขาว ขาวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ขาวหมดแล้วนะครับ
ขาวหมดแล้วนี่ พุทราห้าสิบเราอยู่นี่เราจะปลูกประมาณ
นะครับ
สับวางเอาครับดูตามความเข้าใจ
ส สว่างเอาครับผม
แต่แต่ในในแถวหนึ่งเนี่ยต้องมีต้นหนึ่งละ ในประมาณเขาจะคุมอาณาจักรประมาณนักเจ็ดแปดต้นอย่างน้อยเราต้องมีต้นหนึ่งละ
แล้วระบบน้ำที่ตองนี่เป็นยังไงบาดาลหรือยังไงครับ น้ำสระเลย
น้ำบ่อผมใช้น้ำบ่อเลย
ใช้น้ำบ่อ
น้ำบ่อน้ำบ่อ
ลดวันละครั้งหรือยังไงครับ
ถ้าช่วงออกลูกเนี่ยผมจะ สามวันครั้งหนึ่งเพราะผมทดลองดูแล้วว่าถ้าให้น้ำเยอะเนี่ยมันจะมีความฉ่ำมากก็จริงแต่ความหวานจะน้อยลง
ครับ ครับ
แต่เราถ้าเรางดน้ำมาสามวันนี่แน่นอนเลยหวานแน่นอน
ชช่วงเก็บผลใช่ไหมครับ
ใช่ช่วงเก็บผลอ่ะ
ช่วงเก็บผล
อย่างเราเกรงไว้ว่าเราจะเก็บสักอาทิตย์หน้าหรืออะไรเงี้ยเราก็เริ่มงดน้ำได้แล้ว
อืม
ครับแล้วก็ความหวานก็จะขึ้น
อันนี้ห่อ นี่ห่อโอ้ขาวเป็นทะเลเลยนะครับนี่ เหมือนเหมือนสวนลุงล้านนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ <laughs> เดินเข้ามานี่ขาวมากเลยนะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความดกเนี่ย
เออ อันนี้ก็คือคนที่เขาปลูกจริงนะครับ ปลูกจริงแล้วก็ทำจริงขายได้จริงมันก็จะเห็นผลอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอ่าบางคนเนี่ยปลูกแล้วก็ตายนะครับ อยู่กรุงเทพส่งไปให้พ่อแม่ปลูกมันก็ไม่รอดนะครับเพราะบางทีไม่ได้ปลูกเองไม่ได้ดูแลไม่ได้ใจใส่นะครับ อันนี้พาให้มาดูตัวอย่างนี่ครับ เพื่อนๆผลใหญ่ผลเล็กมีหมดครับ แต่ชิมของสวนพี่ตองนี่โหรสชาตินี่ครับ ยกนิ้วให้เลยครับ คะแนนเต็มสิบผมให้สิบห้านะครับ อร่อยมากนะครับ
ครับผม
เออผลใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวพามาชมทางนี้นะครับ ชมสวนพี่พี่อันนี้คนงานกำลังทั้งเก็บทั้งห่อนะครับ เก็บรุ่นหนึ่งก็ห่อได้เรื่อยๆนะครับ นี่ สวนพี่ตองดกมากเพราะว่ามีพุทราห้าสิบกระจายอยู่ทั่วสวนนะครับ หรือว่าพุทราเกาหลังเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนๆถามบางคนก็ถามว่า เอ้ย ไม่ปลูกพุทราห้าสิบมันติดผลไหมนะครับ ติดครับผมเพราะว่าดอกของพุทราเนี่ยจะมีเพศผู้กับเพศเมียในดอกเดียวกันนะครับ แต่ว่าของพุทราไต้หวันเนี่ยไอเกสรตัวผู้กับตัวเมียเขาจะแรงไม่ตรงช่วงเวลากันนะครับ ของเกษตรกรไต้หวันเนี่ยเขาก็เลยใช้พุทราเกาหลังเบอร์หนึ่งหรือว่าพุทราห้าสิบมามาปลูกร่วมสวนนะครับนะมันจะทำให้ติดผลดกนะครับ ถามว่าผสมเกสรเราต้องผสมเองที่ละดอกไหมนะครับ เราไม่ต้องผสมเองนะครับ เราปลูกไว้เดี๋ยวแมลงนะครับ จะเป็นตัวช่วยผสมเกสรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพุทราห้าสิบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับสวนพี่ตองนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ติดติดกับโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ ไม่ไม่ไกลนะครับเพื่อนๆก็แถวนี้ต้นไม้เยอะนะครับ อากาศดีนะครับ มองไปทางไหนก็เขียวนะครับนี่โอ้มาชมสวนพุทราเข้ามาแล้วแบบมีความสบายตาสบายใจนะครับ ขาวไปหมดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนของพี่ต๋องนะครับเพื่อนๆนะครับ พี่ต๋องนะครับหมวกอีกใบหนึ่งก็เป็นประธานบริษัทนะครับ เกี่ยวกับคลังสินค้านะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเกษตรกรนะครับเพื่อนๆนี่โอ้ยดูดูดูต้นนี้มันไม่รู้มันมองไม่เห็นใบแล้วเพื่อนๆมันมีมีแต่ลูกนะครับ เนี่ยครับอีกต้นนี้ด้วยนะครับนี่ <laughs> มันมีแต่ถุงพลาสติกนะครับ มันมีแต่ถุงพลาสติก
เดี๋ยวปีหน้าทำโดมแล้ว
ใบน้อยมากนะครับนี่
ปีปีนี้ปีนี้ปีนี้ทำโดมแล้ว
เดี๋ยวแกทำโดมคอกไม่ต้องห่อแล้วนะครับ นี่นะครับสวนของพี่ตองนะครับเพื่อนๆเออได้ต้นพันธุ์ไปจากสวนลุงล้านนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มันก็จะมีสี่เสาแล้วก็เป็นไม้ไผ่ค้ำนะครับ ครับผมขอบคุณพี่ต๋องมากเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ เก็บมี สุนัขเดินตามนะครับ เป็นเขียวๆนะครับ เป็นความฝันของ หลายๆคนที่อยาก มาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ทำเกษตรที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
ส้มโอนี่มา
นี่นะครับ มีทุกอย่าง สวนพี่ต๋องนะครับ
แก่หมดแล้วเนี่ย น้อง แก่ไม่ใช่ไม่ไม่หวานนะเดี๋ยวไปปอกจะบอกอุ้ยทำไมหวานแล้วปล่อยให้แบบนี้วะ
ครับ แม่แม่ผมชอบกินมากส้มโอนี่
โอ้นั่นเดี๋ยวเอาไปเลย เอาไว้สองสามวันนะ
ครับ
ลืมต้นหน่อย ใส่มันเล็ดด้วยนะ ช่วยหน่อย